เดี๋ยวคุณป้าชื่ออะไรคะ
จริยา
ป้านริยานะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ณเดชน์นะคะเป็นกำลังใจให้นะคุณป้าเข้าใจกติกาใช่ไหมคะคุณป้านริยานะคะ พูดดังๆด้วยนะคะอ่าอยู่ข้างเลย เริ่มนะคะมะนาวค่ะ
แซ่บจี๊ด
พริกค่ะ
แซบจี๊ด
ตะไคร้ค่ะ
แซบจี๊ด
กุ้งค่ะ
เพิ่ม
กุ้งค่ะ
เพิ่ม
กุ้งค่ะ
เพิ่ม
หอมพริกเผาค่ะ
เพิ่ม
ตะไคร้ค่ะ
แซบจี๊ด
ญาญ่าค่ะ
ณเดชน์
โอ้โหมันอย่างนี้แล้วนะคะ
ขอ หรือเปล่าครับย่า
ให้ชนะไปทั้งสองคนเลยค่ะ
เรามีของรางวัลมอบให้นะครับ
รางวัลให้นะคะ อุ้ยฟังแล้วขนลุกค่ะ ขนลุกจริงๆนะคะ
คนลุกบ้าเลยฉันร้อน
ค่ะ เดี๋ยวทำกล้องนี้นะคะ